คำเตือนนะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานนะและความบันเทิงเท่านั้นโดยเฉพาะคนที่มีภาระทางด้านการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม
เอาแล้วก็สวัสดีทุกคนที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ก็มาอยู่กับน้องมหาอีกแล้วนะ วันนี้เนี่ยบอกเลยว่าโอ้โหมีคนขอมาเยอะเหมือนกันนะนะขอมาเยอะแต่ว่าขอทิป <laughs> ขอวัวโดดเข้ามาการอัตราการตรงกันแต่เนี่ยบอกเลยว่าอือ น้อยได้ใจจริงๆนะทุกคนนะแต่ว่ายังไงเราก็อยากมาตรงมาตามให้ไหนคนก็ขอมาละวันนี้ถึงเลยจัดทุนน้อยมาเล่นหน่อยละกันวัวโดดเนาะนานๆก็จะเล่นทีนะอาจจะไม่ได้เล่นบ่อยมากแต่ก็ น่าจะมีเทคโนโลยีมาบงมาบอกกันได้อยู่นะใครที่สนใจเนาะอยากจะไปดูอัตราการแตกเทคนิคการเล่นเลยนะบอกเลยว่าตัวกลุ่มรามนี่คือเอาเรื่องเอาเรื่องนะช่วงนี้นะเอาเรื่องเหมือนกันอัตราการตรงการแตกเนี่ยส่งกันมาจนเล่นตามได้ไม่ทันทุกคนนะก็มีมากมีน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันไปแล้วกันเนาะไปทุกคนนะใครสนใจก็ ไปหาใต้คลิปแล้วกันนะทุกคนนะไปเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยดีกว่า เออ มาหนึ่งร้อยบาทวันนี้วัวโดดวัวโดดทุนน้อยทุนน้อย อืมเริ่ม bet อะไรดีทุกนะไม่รู้ว่าจะเริ่ม bet อะไรเลยวะ เทคนิคแต่ว่าเทคนิคเนี่ยก็อารมณ์เดียวเหมือนกับมาจงเวสองที่เราเล่นมานะทุกนะ auto สิบกดมือเนาะ แต่ว่าปัญหาคือทุนเราน้อยอัตราการแตกไม่ได้สวยมาก แล้ว เทคนิคเนี่ย ไม่น่าจะแข็งพอที่จะเล่นแบบ ได้เยอะตรงนะก็ไป ค่อยว่าแล้วกันได้เท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแล้วตรงนะ เริ่มไปสองน่ารักน่ารักกันไปก่อนนะถ้าใส่เบ็ดสามเนี่ยบอกเลยว่าผมหมดตัวแน่ๆมาต่อไปเอาเป็น เฮ้ยไม่เอาไปสามอะ เอาเป็นหนึ่ง auto สิบแล้วกัน ใจอยากจะกดมือไปสองนะแต่ว่าเอาเป็นหนึ่งให้รอดก่อนตอนนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูแนวโน้มดูคอมโบคอมโบเป็นหนึ่งกันก่อนแล้วกันน้องนะ อ่ะมาดูนะ กดมือกันต่อเปิดเทอร์โบแล้วกันนะวัวโดดเนี่ยบอกเลยว่าต้องเปิดเทอร์โบทุกคนใครที่ไม่เปิดเนี่ยบอกเลยว่าพลาดมาก หน้ากระดานลงอย่างมันทุกคนนะ ถ้าจังหวะมันแบบเขาเรียกว่าโดดอะโอ้โหโคตรสวยทุกคน โดดแล้วโดดแล้วเนี่ยโอ้โห เอออุ้ยถ้าชานานอย่างนี้นี่เตรียมใจไว้แล้วนะโดดแน่นอน โดดแน่นอนตังเราเนี่ยจะก้าวกระโดดหรือเปล่าแต่ว่า ไม่ขอส้มกับประทัดนะเหมือนทุกครั้งที่เคยย้ำไปว่าไม่เอาส้มกับประทัด ถุงหนึ่งถุงสองยังไงตัวส้มโอ้โหประทัดชิบหายแล้วนะเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยไปคูณสิบได้อยู่ได้อยู่สามสิบบาทเอาอยู่ เออ อย่างน้อยแม่งขอให้แบบเขาเรียกว่าคูณสิบตรงนั้นจะได้ส้มหรือประทัดแม่งเอาคูณสิบมาก่อน นะคว้าคูณสิบมาไว้ก่อนถ้าไม่คว้าคูณสิบไว้เนี่ยบอกเลยว่าขี้แตกขี้แตกแน่ ไม่โดดไม่โดด แต่ส่วนมากเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นวัวคอมโบนอกดีมากๆนะน้องนะ น้อยอ่ะ แต่ถามว่ามีไหมก็มีนะ มันก็ก็น้อยอยู่ดีอ่ะ โดดอีกแล้วว่ะ โดดอีกแล้วว่ะไปสามแล้วด้วยนะตอนนี้นะ โอ้โหมาอีกคูณสิบแล้วก็เก้าสิบเข้าไปดอกนี้ กดกันเพลินๆนู่นนะแต่ว่าแต่ว่ามึงเฮ้ยเดี๋ยวก่อน แต่ว่ามันดีก็ดีแล้วนะ แต่ว่ามันแปลกมันก็เกินไปว่ะ เพราะว่า มันคูณสิบสองรอบแต่แม่งแต่ละตัวที่มันแตกคือประทัดหมดเลยทุกคน เออ เอาเบ็ดสามเอากดมือแล้วกัน อย่าบอกนะมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วโอ้โหไม่มาเว้ยทุกคนมาต่ออะ โอ้ย แม่งดีกว่าประทัดคูณสิบอีก เอาไปต่อโอ้ยเอ้ยส้มคูณสิบเว้ยเฮ้ย เฮ้ย บนนอกแม่งก็เอาอ่ะ วันนี้โดนคูณสิบไปสามดอกนี่จุกแล้วนะไปพอเลิก อุ้ยโดดโดดแน่โดดแน่แม่จ๋าโดดแน่แม่จ๋าโดดแน่แม่จ๋าบอกแล้วว่าโดดแน่แน่ ไม่เคยจะพลาด ขออย่างเดียวอย่าไปลงส้มกับประทัดเท่านั้นแหละ นั่นไงว่าแล้วส้มคำแรกก็ส้มโผล่เลยแล้วส้มจี๊ดด้วยรถอาจ่ายมาแค่ ขาดตัวเดียว มันขาดตัวเดียวมันขาดตัวเดียวทำไมไม่จ่ายกู อ้าวเบ็ดเก้าแล้วกันนะไป แม่งจัดเบ็ดหนักเลยดีกว่าอย่างนี้ ไม่ไหวละ ไม่ไหวละปั้นทุนน้อยยังไงให้ได้ทุนหนักก็คือเล่นเบ็ดสูงๆนั่นแหละนะ อยากไปเล่นเบ็ดอะไรกันก็เล่นกัน มึงจะเล่นเบ็ดนี้แหละ หาทำไปเรื่อยแล้วนะ แม่งเล่นกด bet เก้าเอาลงรัวๆเลยตอนนี้ วัวโดดนี่บอกเลยว่าแม่งขึ้น bet ผีผามไม่ได้จริงๆนะแม่งอยากจะขึ้น bet สูงๆแม่งเรียบร้อยอะโดนเลย มันต้องค่อยๆไต่ไปอะ หรือหรือไม่ก็ไม่ต้องแบบโดด bet เวอร์วังอะไรอย่างเงี้ย โอ้โหได้ combo สี่บาท combo น่ารักเกิน โดดเถอะรอบนี้ขอร้องละโดดเถอะ เออ มาละ เหลือยี่สิบกว่าบาทแล้วใจดีๆเธอรอบนี้นะขอร้องละ หมุนตั้งนานก็ได้ combo นอกซะงั้น แต่ก็ดีแต่ก็ดีทุกนะที่ combo มันออกแล้วกัน เฮ้ยอย่าบอกโดดซ้ำอีก ไม่ใช่ อือเป็นไงของจริง combo นอกแม่งลงซ้ำสองรอบใกล้ๆกันเลย bet ห้ามันหมานวะทุกคน เอา มาฮะหมุนจนกว่าจะชนะ โอ้โหเรียบร้อยคูณสิบห้าร้อยดอกนี้พี่ขอลาเลยแล้วกัน นะ มาขนาดนี้แล้ว ก็ไปให้สุดเลยแล้วกันนู่นนะไปต่อ อืมอย่างนี้ก็มีโอกาสแก้แค้นแล้วแหละนะ เล่น bet เก้าได้แล้วแหละไหนมาลองดูหน่อยแล้วกันนู่นนะ auto สิบไป auto สิบกดมือ auto สิบกดมือหลังๆนี่เริ่มไม่เล่นตามสูตรแล้วนะเล่นตามอารมณ์มากกว่านู่นนะแม่งมียังไงกดยังไงไปตามนั้นไหลตามนั้นแต่ว่ามันเป็นเรื่องดีนะผมว่าเป็นเรื่องดีมากๆที่ ใครสามารถเล่นไหลไปตามอารมณ์ตัวเองได้เนี่ยบอกเลยว่าดีมากๆนะ คือบางคนเนี่ยยังแบบแต่ไม่ใช่ว่าอารมณ์ร้อนแล้วมึงไปปรับ bet ร้อย bet สองร้อยไม่ใช่นะ หมายถึงว่าเล่นตามอารมณ์ก็คือเรารู้สึกว่าเอ้ยแม่งเริ่มไม่แตกละเรารู้สึกว่าไม่ไม่ใช่ละไม่ไหวละเราก็แค่ถอย bet ลงนู่น แต่ถ้าเรารู้สึกว่าแตกเฮ้ยน่าจะมีโอกาสเล่นไปได้ก็ขยับ bet ขึ้นขยับ bet ขึ้นแค่นั้นเองนะไม่ได้ยากเนาะ แต่บางคนเนี่ยอาจจะติดอยู่กับสูตร ติดอยู่กับเทคนิคผมบอกไว้ก่อนเลยว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งไม่ไม่จริงร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้แบบมีทรงมีสูตรเหี้ยอะไรเลยนะทุกนะอย่าไปแบบ เฮ้ยแม่งกูตามสูตรมึงมาเนี่ยกูไปเล่นตามคนนั้นคนนี้มาทำไมกูเล่นตามสูตรมึงไม่แตกเลยวะอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะทุกนะคือเราต้องเล่นตามความรู้สึกตัวเอง ถ้าส่วนใหญ่เหมือนกันด้นสดตรงนะ คือพอจังหวะปุ๊บเอ้าไอ้เหี้ยกูไปเล่นสูตรตามคนอื่นแล้วแม่งไม่แตกทำไงอะทำไงอะไปไม่เป็นเอ้าไปไม่เป็นเรียบร้อยจบเลยทุกคนนะนี่แหละคือข้อเสียคือการที่แบบ ไปตามสูตรกันมากเกินไปเนาะ คือเราเล่นกันแบบไหลตัวเองแบบไหลด้วยตัวเองจะดีกว่า แต่หลักๆที่ที่เราควรตามหรือว่าเล่นอะทุกนะคือตัวกลุ่มวัฒนธรรมเนาะก็คือเข้าตัวกลุ่มมาดูอัตราการแตกกันได้ อันนี้ก็บอกเป็นในว่าเออแม่ง ถึงมึงไม่มีสูตรแต่ว่ามึงมีอัตราการแตกอะเออ ยกตัวอย่างอีกคนนึงแม่งเอาอัตราการแตกมาห้าสิบ แต่แม่งสูตรหนาปึ๊กเลย มีโอกาสแค่ห้าสิบห้าสิบที่จะแตก แต่คนมาโอกาสแตกแปดสิบไม่มีสูตรอะไรเลยแค่ตามตัวกลุ่มมาอย่ามาเล่น ทุกคนว่าไหนมันจะแตกดีกว่า เออเนี่ยคิดกันง่ายๆอย่างเงี้ยเลยทุกคน แต่นะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมาว่ะ กะว่าจะถ้าโดดอีกรอบหนึ่งก็พอ โดด โอ้ย โดดปะ จะโดดไหม จะโดดไหม อยากให้โดนสักรอบเป็นบุญตาแล้วกัน ไม่เป็นไรน้องนะพอแค่นี้ดีกว่านะก็วัวโดดหลังๆเริ่มจะเริ่มจะดื้อแล้วเริ่มจะไม่โดดละยิ่งเบ็ดสูงก็ยิ่งอันตรายน้องนะขอให้เล่นกันแบบไม่ประมาทระมัดระวังกันแล้วกันนะถ้าใครชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ก่อนเลยนะครับผมนะแล้วยังไงเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันสวัสดีครับผมตามมาตากันแตกกันด้วยเด้อ